สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ สัปดาห์นี้เรา เรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง อาชีพในฝันนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักอาชีพและหน้าที่ของบุคคลต่างๆในชุมชนนะคะ คนแรกก็คือคุณครู ครูมีหน้าที่สอนหนังสือนะคะ คุณหมอ คุณหมอมีหน้าที่ รักษาคนป่วย พยาบาลนะคะ พยาบาลมีหน้าที่ เป็นผู้ช่วยคุณหมออีกทีหนึ่งนะคะ ช่วยดูแลคนป่วย ส่วนทหารเป็นรั้วของชาตินะคะ ดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน ตำรวจนะคะ ตำรวจมีหน้าที่จับผู้ร้าย ปราบปรามอาชญากรนะคะ แม่ค้า แม่ค้ามีหน้าที่ขายของนะคะ ให้กับพวกเรานะคะ ต่อไปชาวนา ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ปลูกข้าวเอาไว้ให้เราได้กินกันนะคะ ต่อไปกิจกรรมสร้างสรรค์ วันนี้นะคะ เรามาระบายสีภาพ รูปภาพนะคะ พ่อค้าขายผลไม้นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อและชั้นของตัวเอง ประเมินผลงานด้านล่างในช่องของนักเรียนและผู้ปกครองด้วยนะคะ กิจกรรมการอ่านวันนี้นะคะ มาทบทวนการอ่านบทที่เจ็ด ให้เด็กๆเปิดไปหน้าบท เปิดไปหน้ายี่สิบ สี่นะคะ หน้ายี่สิบห้า บทที่เจ็ดนะคะ พร้อมที่จะอ่านหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บอโอทอบท ทออีทีไม่เอกที่ บทที่เจ็ด สรอะสระ ออูอู มออีมี ตออัวตัว สออะสะ กอโอดอกด บทที่เจ็ด สระอู มีตัวสะกด ดูตัวหนังสือสีฟ้านะคะ จออจอ ออูอู งอองอ จออูงอจูง อ่านเป็นคำนะคะ จออูงอ จูง คำที่หนึ่งนะคะ ใต้ ข้างหลังรูปภาพนะคะ จออูงอจูง ยออูงอยูง สออูงอสูง ฝออูงอฝูง ลออูกอลูก ฮออูกอฮูก ผออูกอผูก ถออูกอถูก ดออูดอดูด บออูดอบูด อ่านเป็นคำ จูง ยูง สูง ฝูง ลูก ฮูก ผูก ถูก ดูด บูด ต่อไปนะคะ เด็กๆหยิบสมุดเล่มสีชมพูขึ้นมา วันนี้เราจะมาเขียนพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว J พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ J พิมพ์เล็ก แล้วก็ K พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ K พิมพ์เล็กนะคะ บรรทัดสุดท้ายอย่าลืมเขียนชื่อและชั้นของตัวเองทุกครั้งที่ทำงานด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาคณิตศาสตร์ หก ขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะมาบวกจำนวนและเขียนคำตอบให้ถูกต้องนะคะ เปิดไปที่หน้า สิบสี่ จะมีโจทย์อยู่ด้านบนนะคะ ที่เป็นตัวอย่างอยู่ด้านบน เด็กๆดูดูโจทย์นะคะ แล้วก็ดูตัวอย่างด้านบน ถ้าทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยสอนนะคะ ในโจทย์จะมีตารางแบ่งเป็นสองช่อง ช่องแรกคือหลักสิบ ช่องที่สองคือหลักหน่วย แล้วช่องที่สาม ตรงที่สามก็คือเป็นผลรวมของจำนวนที่ไม่ได้ตีช่องนะคะ จะเป็นจำนวนหลักสิบกับหลักหน่วยรวมกัน ถ้าทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยสอนนะคะ ถ้าไม่เข้าใจดูตัวอย่างด้านบน เสร็จแล้วพบพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ